ขี่มอเตอร์ไซค์จากกทมไปสระบุรี สอง วัน หนึ่ง คืน เที่ยวไหนได้บ้าง ต้องบอกถึงตัวต้นเหตุของทริปนี้กันก่อนเลยก็คือโบนัสสุกี้เป็นเหตุนะ เลยตั้งธงมาก่อนเลยว่าจะมากินโบนัสสุกี้ ถึงสระบุรีปุ๊บขอเติมบุฟเฟ่สุกี้กันก่อนเลย เราทำรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ เช็คอินเข้าที่พักอะไรเสร็จช่วงเย็นๆเราก็ออกมาเติมพลังสายมูที่วัดแขกมวกเหล็ก เป็นวัดอินเดียขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ความสวยนี่คือต้องให้จริงๆ ใครเป็นสายมูแล้วมาเที่ยวสระบุรีเนี่ยต้องแวะมาให้ได้นะ จบวันแรกด้วยเขื่อนป่าสักนะครับ เราตามมาที่หมุดที่ชื่อว่านิวซีแลนด์เมืองไทย คือสงสัยมานานแล้วว่ามันนิวซีแลนด์แบบใด พอมาถึงก็ได้แต่ร้องโอ้โห นี่ไม่ใช่นิวซีแลนด์นะครับ แต่เป็นสนามหลวงในวัยเด็กชัดๆ ลานหญ้ากว้างๆ คนเยอะๆ รถเยอะๆ มีเด็กๆมาเล่นว่าว คือมันใช่เลย ใครมันช่างสรรหาตั้งชื่อ จริงๆ เขื่อนป่าสักเนี่ยมี location สวยๆ เยอะนะ แต่เราไปถึงก็เย็นมากแล้วนะครับ เลยต้องกลับที่พัก เช้าวันที่สองเช็คเอาท์ปุ๊บก็มุ่งหน้าเข้าสู่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้น้ำคือเยอะมากแบบฉ่ำ น้ำตกมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ แต่เราเดินถึงแค่ชั้น สี่ เพราะขี้เกียจเดินต่อละ ใครจะมาแนะนำให้มาช่วงเช้าวันธรรมดา คนจะน้อยมาก ก่อนเข้าสู่กทม ก็ขอแวะคาเฟ่ ไนน์ September ที่อยู่ในตัวเมืองสระบุรี คาเฟ่ที่อยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ เติมพลังความ mood ดีไปอีก บรรยากาศดี ร้านน่ารัก และที่สำคัญเลยคือราคาดี ปกติคาเฟ่ mood ประมาณเนี้ยเราจะตีราคาเครื่องดื่มไปเลย หนึ่งร้อย บาทต้องมีแน่นอน แต่ที่นี่ แปดสิบเก้าสิบ เองนะ เก็บเข้า list ร้านกาแฟสระบุรีเลย นี่ก็เป็นทริปสระบุรี สอง วัน หนึ่ง คืนของเรานะ จริง ๆ มีอีกหลายที่มากที่อยากไป ไว้โอกาสหน้าจะกลับมาใหม่